วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุด เพราะผมได้ทำในสิ่งที่ผมชอบ วิชาภาษาไทย ผมก็พออ่านออกเขียนได้ วิชาภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ผม คณิตศาสตร์ยิ่งแล้วใหญ่ <laughs> อะไรนะครับ วิชาพละเหรอ ก็ดูหุ่นผมก่อนสิ มันใช่ที่ไหน <laughs> ที่ดูจะเหมาะกับผมมากที่สุดคงเป็นเรื่องนี้แหละครับ
โจ๊กวันนี้บ่นี่ไม่มาเทีย หนักเราทำนังวันนี้ต้องใช้ลืมแล้วแหละมึง
ไม่เห็นใครเตีย
ไปเล่นระว่างเท้าวันนี้ก่อนว่าไป เคหลังเดี๋ยวนี้ เอามา เดี๋ยวอาดเดียดเนาะแดดร้อนกันร้อนร้อนเล่นเหงื่ออะไรมาเลย
หน้าใต้นังอะเนาะอากาศดีวันนี้ใต้ป่าก็งอกมาช่วยนี่
แต่เจ๊เดี๋ยววันนี้เอาไปมาที่เนาะ มาเราก็มาเล่นเป่ายิงฉุบกันดีว่า เป่ายิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ นี่เลย เอ้ยใส่พวกนี้ไม่มาทีวะทางลาดเลย
ไปลบบ้านไปพวกนี้ไม่มาแล้วแหละ
มาไปก่อนจ้ะ
ขนาดเราลบก่อนเนาะต้องไปเจอมาทำกับพ่อละ
หากเธอเหนื่อยล้า ผิดหวัง ชีวิตไม่เป็นเหมือนที่ตั้งใจ ทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างนั้นไม่เป็นเหมือนเคยฝันไว้หากปล่อยชีวิต ที่ผิดหวัง ให้นั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไป วันที่เธอเฝ้ารอคอยด้วยหัวใจ นั้นคงจะไม่มาสักที
ใครอยากว่าพวกเธอเอาไม่บ้าง
เราต้องไปออกเลยกับป้าหมาร้อนไม่บายถึงการเราก็ต้องไปเต้นมา
มาเราไปลาดเบอร์ไม่มีใครเล่นน้องต้องเล่นน้องเต้นมาอ่ะ
ยกตรงพี่
ก็ตดเนาะแต่เราเขียนบทเสร็จแล้วจะเลยที่ตาว่าจะได้ไหม
ไม่แน่แล้วก็ไม่ทำเลย ทำแบบพวกไม่รับผิดชอบ ทำมันก็ไปเอาเบาๆไม่ทำมันเลย
ประเทศของเรารักษาเอกราช อธิปไตยและอิสรภาพให้สมบูรณ์มั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะคนไทยทุกหมู่เหล่า รู้รักความสามัคคี และรู้จักทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายให้ประสานส่งเสริมกัน เมื่อทุกคนมุ่งใจปฏิบัติดังนี้ ความถูกต้องเรียบร้อย ความพัฒนาก้าวหน้า และความมั่นคงเป็นปึกแผ่นจึงบังเกิดขึ้น พระบรมราโชวาทในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณและสวนสนามทหารรักษาพระองค์ ณ ลานพระราชวังดุสิต 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2534
ความสามัคคี
พวกเธอ แต่ว่าเราก็ตรวจเนาะที่เราใจเราเกินไป วันนี้เราก็มาช่วยกันทำหนังแสดงสักกันดีว่าแทนที่เราก็ที่มาหลอกกันมาช่วยกันทำหนังสักแง่ตัดส่งแข่งดีว่า
ได้เลยเพื่อน
ด้วยเพื่อน
เราด้วย
คาดผู้กำกับไปได้ฟรี
มาช่วยกันทำหนังแสดงสักดีว่ามา
ได้
เด็ก
ช่างภาพสู้
จาก7 5 4 3 2 1 action
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ด้วยความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
การ
ผมและเพื่อนๆได้กลับมาทำในสิ่งที่รักอีกครั้ง เพราะพระบรมราโชวาทของในหลวงที่ผมได้ฟังในคืนนั้น ที่ช่วยเตือนให้ผมคิดได้ถึงความสำคัญของความสามัคคี เหมือนคำสอนที่พ่อคอยสอนลูกๆเสมอ และไม่ว่าผลการแข่งขันครั้งนี้ จะแพ้หรือชนะก็ไม่สำคัญเท่ากับประสบการณ์ที่ผมและเพื่อนๆได้รับจากการทำภาพยนตร์สั้นในครั้งนี้
ช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไป ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ